เฮ้ยพี่ รู้สึกว่าเราคนเมียนมานี่แหละ ที่ทำให้กันและกันลำบาก เฮ้ยพี่ รู้สึกว่าเราคนเมียนมานี่แหละ ที่ทำให้กันและกันลำบาก
ဟေးကိုငါတို့မြန်မာတွေကပဲကိုယ့်အချင်းချင်းကိုဒုက္ခရောက်အောင်လုပ်နေကြတယ်လို့ကျွန်တော်ခံစားရတယ်
จริงว่ะ ไม่ใช่คนไทยที่ต้องกลัว แต่ว่ากลัวคนพม่าด้วยกันนี่แหละ จริงว่ะ ไม่ใช่คนไทยที่ต้องกลัว แต่ว่ากลัวคนพม่าด้วยกันนี่แหละ
တကယ်ပဲကွာထိုင်းတွေကိုကြောက်စရာမလိုဘူးကိုယ့်မြန်မာချင်းကိုပဲကြောက်နေရတာ
เห็นบางคนเอาแต่ประจบเจ้านายไทย แล้วก็ไปฟ้องพวกเราเอง เห็นบางคนเอาแต่ประจบเจ้านายไทย แล้วก็ไปฟ้องพวกเราเอง
တချို့တွေကထိုင်းသူဌေးကိုဖပြီးကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကိုပဲသွားတိုင်ကြတာတွေတွေ့ရတယ်
ใช่ ปากหวานกับเจ้านาย แต่ลับหลังก็พูดไม่ดีกับเพื่อนร่วมชาติ ใช่ ปากหวานกับเจ้านาย แต่ลับหลังก็พูดไม่ดีกับเพื่อนร่วมชาติ
ဟုတ်တယ်သူဌေးနဲ့ဆိုချိုချိုသာသာထားပြီးကိုယ့်နိုင်ငံသားချင်းကိုတော့နောက်ကွယ်မှာမကောင်းပြောတယ်
ผมอยากให้เราช่วยเหลือกันมากกว่านี้ ไม่งั้นชีวิตในที่ทำงานมันยากไปแล้ว ผมอยากให้เราช่วยเหลือกันมากกว่านี้ ไม่งั้นชีวิตในที่ทำงานมันยากไปแล้ว
ကျွန်တော်ဖြစ်စေချင်တာကငါတို့တယောက်နဲ့တယောက်ဒီထက်ပိုကူညီကြစေချင်တယ်မဟုတ်ရင်အလုပ်ခွင်ထဲကဘဝဟာသိပ်ခက်ခဲသွားမှာ
น่าเศร้าจริง ๆ ที่ต้องมาคอยระวังตัวกับคนชาติเดียวกัน น่าเศร้าจริง ๆ ที่ต้องมาคอยระวังตัวกับคนชาติเดียวกัน
ကိုယ့်မျိုးသားချင်းနဲ့ပဲကိုယ့်ကိုယ်ကိုသတိထားနေရတာတကယ်စိတ်မကောင်းစရာပဲ။